สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงกันยายน 2566 นะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะคะ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจไม่ตรงกับทุกคน ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ ผู้อ่านนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตชาวราศีธนูทุกคนนะคะ เป็นตัวแทนจับไพ่แทนชาวราศีธนูนะคะ หยิบไพ่10 ใบนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 The Lover Two of Wands Two of Pentacles Three of Swords ว้าวชาวราศีธนู Page of Swords Two of Swords Eight of Swords ไพ่ดาบเยอะมากเลยนะคะ The Magician The Star สรุป ว้าว Nine of Pentacles สวยสวยและรวยมาก สวยหล่อและรวยมากเลยนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ The Lover ถ้าคุณเป็นคนโสดคุณจะได้เจอคนถูกใจ ถ้าคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะให้ระวังนะคะ ว่าเขาคนนั้นมีอีกคนแล้วหรือเปล่าหรือยังนะคะถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะผู้อ่านขอขยายไพ่ The Lover นะคะ Knight of Cups การทะเลาะ การอยากกลับมารักตัวเองนะคะ การมีปัญหาในความสัมพันธ์ สถานการณ์ในช่วงนี้เหมือนคุณชั่งใจนะคะ ว่าจะเอาอย่างไรดีกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวัง Two of Pentacles สองเหรียญ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เหมือนเป็น move on เป็นวงกลมนะคะ ไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับตัดกันไม่ขาดสักทีเลยนะคะ Eight of Cups อยากหันหลังให้ความสัมพันธ์นะคะ อยากประมาณว่าจากไปทั้งที่ยังรักอยู่นะคะ ไปอยู่อย่างโสดๆสวยๆหล่อๆ The Empress เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ กลับไปรักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ ถ้าเราอยู่แล้วนะคะ มันเป็น toxic มันเป็นเหมือนตัวเองไม่มีค่า ก็เดินออกมานะคะ อันนี้อ่านตามหน้าไพ่นะคะ อดีตที่ผ่านมา Three of Swords มีเรื่องให้ต้องเจ็บปวดหัวใจนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่คิดว่ามั่นคง ที่คิดว่าได้เจอคนที่ดีแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะ สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น Page of Swords การเผชิญกับปัญหา การต่อสู้กับปัญหา Six of Wands เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักจริงๆด้วยนะคะ Five of Pentacles แต่ดูเหมือนเขาก็พยายามทำทุกวิถีทางทำให้คุณได้มั่นใจได้เชื่อใจในตัวเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่มันอยู่ที่คุณ ตอนนี้มันอยู่ที่คุณ Two of Swords ไพ่อนาคต ตอนนี้คุณยังชั่งใจอยู่ว่า จะอย่างไรดีต่อไปนะคะ จะเลือกทางไหน จะเดินจับมือกันไปต่อ แล้วลืมอดีต ลืมสิ่งที่ไม่ดี ไปซะ แล้วจับมือเดินหน้ากันต่อ เพื่อความรัก เพื่อครอบครัว หรือ จะเดินออกมานะคะ คุณยังคิดอยู่ Four of Swords เครียด กุ้มอกกุ้มใจนะคะ ทะเลาะกับตัวเองนะคะ ว่าจะเอาอย่างไรดีนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ปัญหาและแนวทางแก้ไข Eight of Swords การเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นสิ่งดีๆนะคะ การเริ่มต้นของความสำเร็จในชีวิต King of Cups Knight of Swords เนี่ยคุณยังเครียด นอนไม่หลับนะคะ เครียดนอนไม่หลับ แต่เหมือนคุณเลือกที่จะมาเริ่มต้นกับตัวเองกลับมารักตัวเองนะคะ อิทธิพลรอบข้าง The Magician คุณเป็นคนเก่งคนฉลาดอยู่แล้วนะคะ คุณหาทางออกได้ Six of Swords คุณหาทางออกได้ทุกอย่างจะคลี่คลายนะคะ ทุกอย่างจะคลี่คลาย สิ่งเรื่องไม่ดี สิ่งเรื่องที่มันร้ายๆนะคะ จะจบลงนะคะ ความคิดภายในใจของคุณ The Star ความมีความหวัง ความมุ่งหน้าไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ สิ่งที่ดีขึ้น การมีความหวังในชีวิต การคิดบวก Six of Cups แต่ก็ยังมีพลังงานเก่าๆวนเวียนกลับมานะคะ วนเวียนอยู่ แต่คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเองมากๆนะคะ ไพ่สรุป Nine of Pentacles บางคนบางท่านนะคะ เลือกที่จะโสดสวย โสดหล่อและรวยมากนะคะ จะมารักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเอง คุณมีงานมีเงินอยู่แล้ว คุณไม่ต้องกลัวนะคะ เงินของคุณมีมากมาย คุณมีฐานะที่มั่นคง คุณกลับมารักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ ถ้าใครไม่เห็นค่าคุณนะคะ คุณก็กลับมาเห็นค่าของตัวเองนะคะ Strength ปัญหาจะหนักหนาแค่ไหนคุณเอาอยู่นะคะ คุณเอาอยู่ คุณเก่ง คุณชาญฉลาดอยู่แล้ว Eight of Swords The Hangman เหมือนตอนนี้คุณมันอยู่ในช่วงที่คุณปลีกตัว อยู่เงียบๆ อยู่กับตัวเองนะคะ ทบทวนเรื่องราวต่างๆ แล้วคิดว่าจะเอาอย่างไรดีต่อไปในความสัมพันธ์นะคะ บางคนก็คิดว่าคุณมีงาน คุณมีเงิน คุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่คุณมีงาน แต่คุณมีเงิน คุณก็เลยเลือกที่จะใช้ความคิดใช้สติอยู่กับตัวเองในตอนนี้นะคะ คิดทบทวน ผู้อ่าน <laughs> อยากรู้ ผู้อ่านแถมให้นะคะ ขอไพ่ใต้สำรับนะคะ ขอไพ่ใต้สำรับ เรามาดู เรามาลุ้นกันนะคะ ไพ่ใต้สำรับ Eight of Wands ถ้าใครที่ห่างกันไปแล้วเขาจะติดต่อกลับมานะคะ ถ้าใครที่ห่างกันไปแล้ว เขาจะติดต่อกลับมา ห่างในที่นี้อาจจะยังไม่ได้คุยกันมาสักพัก มันก็เลยทำให้เขาอยากติดต่อที่อยากติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันนะคะ Connect with nature ขอให้คุณได้ออกไปอยู่กับธรรมชาติบ้างนะคะ You are rejuvenated นะคะ and inspired by spending time outdoor ออกไปข้างนอกบ้างนะคะ อย่าเล่นแต่โทรศัพท์ อย่าดูแต่ทีวีนะคะ อย่าดูแต่มือถือ อย่าดูแต่แท็บเล็ตนะคะ ให้ออกไปข้างนอกบ้าง สูดอากาศข้างนอก ธรรมชาตินะคะ สีเขียว กลิ่นหอมๆของดอกไม้นะคะ แล้วคุณจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ คุณจะมีพลังนะคะ ธรรมชาติจะเพิ่มพลังให้กับคุณนะคะ Perfect timing This is the right time นะคะ นี่คือเวลาที่ดีที่สุดแล้วสำหรับคุณนะคะ for you to move forward นะคะ ที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะ เป็นเวลาที่ perfect ที่สุดแล้วนะคะ ในการที่คุณจะก้าวไปข้างหน้าอย่างสวยงามนะคะ ขอให้คุณอย่าได้กลัวอะไรนะคะ Birthday อ่ะ significant นะคะ birthday hold to เอ้ย birthday hold the answer to your question นะคะ จะมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างในวันเกิดของคุณนะคะคำตอบที่คุณอยากรู้จะอยู่ในวันเกิดของคุณนะคะ ยังไงขอให้ชาวราศีธนูนะคะ สมหวังทุกอย่างนะคะ มีความรักที่ดีนะคะ มีการงานที่มั่นคง การเงินที่มั่งคั่ง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง ขอให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคนั้นไปได้อย่างโดยเร็วนะคะ สิ่งไหนไม่ดีนะคะ ขอให้จบสิ้นลงไปนะคะ เหมือนไพ่เดทแล้วก็ Six of Swords นี้นะคะ ขอมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของชาวราศีธนูนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ผู้อ่านด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ